เนี่ยค่ะมาทำลายครอบครัวหนูมานี่ดิ แม่จ๋ามานี่ลูก ลูกโทรไปเป็น10 สายไม่รับโทรศัพท์เอาดูนี่นี่
โทรศัพท์แบตไม่มี
นี่นี่ไอ้คนหล่อเนี่ย อ่ะดูนี่ ไอ้เจนบอกกูตั้งนานแล้วกูรู้แล้ว แต่กูก็ไม่อยากจะพูด ลงมานี่มึงไม่กล้าลงมาลงมานี่ โอ้โหเอาผู้หญิงเข้าบ้านเลยเหรอนี่ทุกคนมาดูนี่เลยนะคะเนี่ยเข้ามาดูเนี่ย
ปล่อยมันนี่มันอยากดู
อ่ะเข้ามาดูเลยค่ะผัวคนที่เท่าไหร่เข้ามาดูเลยค่ะไลฟ์สดเลยเนี่ย เข้ามานอนที่กูโหปูที่หลับที่นอนใหม่นี่ก็เตียงกู นี่ก็ทีวีกูไล่กูออกจากบ้านค่ะ เนี่ยทีวีกูของกูเตียงกูที่นอนกู ไล่กูออกจากบ้านเพื่อจะเอาอีนมใหญ่นี่มาอยู่ในบ้านเนี่ยผัวกูค่ะไลฟ์สดเชิญเข้ามาดูดีกว่า เบสเข้ามาเบส กูลูกโทรไปจะเอาบัตรประชาชนกับสำเนาทะเบียนบ้านไปสมัครเรียนมันไม่ยอมรับโทรศัพท์
บัตรประชาชนอยู่ที่ไหนอ่ะ
กูคิดแล้วไม่มีผิด
ได้
ไอ้หนูมึงทำได้ไงวะหนู ฮะหนู หนูทำได้ไงอะหนูถามจริง หนูเอ้ยหนูมีลูกมีเต้าหนูก็น่าจะรู้นะ ว่าเด็กคนนึงนะมันเป็นยังไง
บัตรมันไม่มีหรอกที่เนี่ย
ก็แกบอกแกว่าเลิกกับตัวเองแล้วเนาะ
บอกตอนไหน กูรู้ตั้งนานแล้วหนู
เราก็แค่คุยกันเฉยๆตอนนั้น
ไม่คุยค่ะกูรู้ตั้งนานแล้ว
เอารู้แล้วทำไมตัวเองไม่พูดอ่ะ
ฉันจะรอให้ผัวฉันหยุดมันไม่หยุดมันไล่ฉันออกจากบ้านเหมือนหมูเหมือนหมา
เอาเราจะไปรู้เลยอย่างนั้นเราไม่ได้บอก
อ่ะผัวเธอคนที่เท่าไหร่เข้ามาดูหรือยังเนี่ยอ่ะ
เรามีคนที่เท่าไหร่แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเธอ
เธอมีลูก แล้วเธอมาอยู่ในบ้านฉันเนี่ยนี่ก็ที่นอนฉันเนี่ย
เอาฉันจะไปรู้เหรอ
ทีวีฉันจะไม่รู้ได้ยังไงเธอก็รู้ว่ามันเป็นผัวฉันเธอจะไม่รู้ได้ยังไง
โอ้ย
ฮะ
เงียบ
หุบปากไม่งั้นมึงตายคู่ กูยอมติดคุกนะถ้ามึงไม่หุบปาก กูไม่ตบให้ก็บุญแล้วเนี่ย นี่มาดูค่ะเนี่ยอีหน้าด้านเนี่ยเข้ามาดูเป็นร้อยเลยค่ะ หลอกกูสารพัดมึงบอกว่ามึงจะไปเลิกกับมันมึงจะเคลียร์ทุกอย่างไม่ใช่เหรอเมื่อวานก่อนอะ มึงบอกมึงจะหาวิธีเลิกกับมันแล้วมึงจะเอาครอบครัวกลับคืนมาไม่ใช่เหรอไอ้บาง ฮะ มึงพูดไม่ใช่เหรอ มึงก็มีลูกมีเต้ามึงไม่เข้าใจหัวอกเด็กเหรอเบสขึ้นมานี่ ลูกกูยังไม่กล้าขึ้นมาเลย
มึงจะเอาคืนไหมล่ะผัวมึงอ่ะ
ทำไมมึงพูดอย่างนี้ล่ะ
อ่ะมึงก็คุยกับเขาดิมึงถามดิมึงถามผัวมึงดิ
ฮะ
ถามดิ
ทำไมมึงพูดอย่างนี้ไอ้บางมึงยังไงมึงเข้ามานี่
เนี่ยมึงมาเลยคุยไม่ต้องมาประจานกันหรอก
มานี่มานี่ไม่ได้ปัดนี่คนดูเป็นร้อยไม่ต้องห่วง
ดูให้ตัวเป็นล้านกูดูไปเที่ยว
เอามาดูนี่มึงเข้ามานี่มึงไม่ต้องหนีมึงมาดูนี่ มึงหลอกลวงกูสารพัดอย่างกูเลวอย่างงุดและอีนี่มันไม่เลวเหรอ ฮะ อายเหรอมึงรู้จักอายเหรอมึงมานี่เลยมึงไม่ต้องหนีไม่งั้นอีนี่ตายคาตีนกู มึงไปมันตายมึงลองดู มึงขึ้นมา ไม่งั้นกูปิดประตูตายแน่ มึงรู้จักอายเหรอ แล้วคนซอยเนี่ยมึงจักอายไหม ฮะ มึงไล่ลูกไล่เมียออกจากบ้านเพื่อจะเอาอีกะหรี่นี่เข้าบ้านเหรอ
โอ้มึงก็กะหรี่ไม่แพ้กูเหมือนกันแหละอีใหม่
ฮะ
มึงอย่ามาเป็น
มึงมานี่มึงไม่ต้องเถียงกู
กู
มึงผิดเต็มประตูมึงไม่ต้องเถียงมึงขึ้นมานี่มึงจะไม่เกี่ยวได้ยังไงมึงรู้ว่ามันเป็นผัวกูตั้งนานแล้ว
ไม่เกี่ยว กูก็รู้ไง
อ่ะแล้วมึงเอาทำไม
อ่ะก็บอกเขาบอกเลิกกับมึงแล้ว
มึงเลิกตอนไหน
อ้าวกูก็คบไปอย่างนั้นแหละกูก็เป็นกะหรี่ไง
มึงมาเลย มึงขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลย เบสขึ้นมานี่กูจะปิดประตูตบอีนี่ ขึ้นมา ขึ้นมาเลย ขึ้นมา ขึ้นมากูจะเอาให้มันเลือดอาบเลยขึ้นมาเร็วๆขึ้นมาเลยเนี่ยดูไว้ กูผิดใช่ไหม
ผิดอะไรอ่ะ
กูนี่ผิดมากมายใช่ไหมไล่กูออกจากบ้านเพื่อจะเอาอีกะหรี่นี่เข้าบ้าน มันเป็นยังไง ฮะ
มันผิดอะไร
มันเป็นยังไง
เดี๋ยวมึงอยู่เฉยๆตัวต่อตัวเลยไม่ต้องใช้อาวุธ
แล้วมึงหน้าด้านขนาดนี้มึงไม่ตัวต่อตัวเหรอฮะ
มึงอยู่เฉยๆมึงแน่จริงมึงตัวต่อตัวเลย
กูแน่จริงกูไม่แน่จริงกูไม่มา
กูรู้
ฮะ
มึงแน่จริงมึงตัวต่อตัวเลย
กูไม่แน่จริงกูไม่มาอาวุธหรือมุดไม่เกี่ยววันนี้มึงได้ตายแน่
ห้ามใช้อาวุธ กูไม่กลัวหรอกพูดถึงว่ากูพูดไม่ได้ท้าทาย
ถ้ามึงกลัวมึงคงไม่มาแย่งผัวกูหรอกอีก
กูไม่ได้แย่งกูก็คุยธรรมดาเขาบอกว่าเขาเลือกกูมึงก็ถามทำไมไม่ถามเขาอ่ะเออ
หนู แล้วมันหนีไปไหน
มึงทำไมไม่ถามเขาอ่ะมึงไลฟ์สดก็ไลฟ์เลย
มึงก็หน้าด้านเนาะ
แน่จริงก็ตัวต่อตัวกูก็ไม่ได้กลัวหรอก
ฮะ
ถ้ามึงแน่จริงมึงอย่าใช้อาวุธ
มึงจะมาแน่จริงอะไร ถ้ากูไม่แน่จริงกูไม่มา
ก็กูก็ไม่
ฮะ
ได้กลัวอะไรกูก็ว่าเออกูก็ว่าเขาเคลียร์กับมึงแล้ว
แล้วลูกมึงผัวมึงอยู่ไหนเนี่ย
ก็กูเลิกแล้วกูเลิกมา6 ปีแล้ว
ฮะ แล้วมึงอายไหมเนี่ยผัวมึงเลิกมึงลูกมึงอยู่ไหน
เอาลูกกูก็อยู่กับพ่อมันเออกูตกลงกูหย่ากันเรียบร้อยแล้ว
ฮะ แล้วมึงกับกูเนี่ยอยู่กันรู้จักกันมากี่ปีแล้วมึงทำอย่างนี้มึงมีจิตสำนึกบ้างไหม
กูก็มีสำนึก
ฮะ เนี่ยลูกกูเนี่ยไอ้แบ๊กมานี่ดิ
เออ
มึงมานี่
แล้วมึงก็หนีเข้าไปแล้วอ่ะแล้วมึงหนีเข้าไปทำไมอ่ะ
ฮะ มันจะหนีไม่หนีไม่เกี่ยวอีหนูมึงแอบยัดกันมาเท่าไหร่แล้ว ฮะ
ไม่จำเป็นต้องพูด
มึงไปเล่นไพ่ด้วยกันแล้วมึงก็แอบยัดกันมันจะไม่เกี่ยวได้ยังไงมันกลับตี 1ตี 2กลับตี 5ตี 6คืออะไร
ก็เขาเล่นไพ่ไม่เกี่ยวกับกู
ฮะ เล่นไพ่เหี้ยอะไร
มึงหยุดมึงหยุด
มึงจะทำไม
มึงหยุด
มึงเก่งเหรอ
กูไม่เก่ง
มึงไม่เก่งมึงจะท้ากูทำไม มึงนี่ข้างๆกูครูมึงเลวแล้วมึงยังข้างๆครูอีกนะ เออ
แล้วมึงหนีเขาไปทำไมอ่ะ
มันบอกกับกูเมื่อวานนี่เขาบอกว่ามันจะทิ้งมึงมึงจะมาเอาครอบครัวกลับคืน
ก็มันบอกว่ามันเลือกกู
ฮะ
ตอนมาอยู่มึงก็ถามอันนี้กูคุยเรื่องจริง
ฮะ นี่มันเรื่องอีกะลีนี่อ่ะ
เออกูกะหรี่ก็กะหรี่เออ
มึงก็พูดเรียกมันมาคุย
ก็มันมาที่ไหนอ่ะ
ฮะ มันมาแล้วเนี่ยไอ้แบ๊กเปิดประตู
เรียกมาคุยต่อหน้าเลยตัวเองต้องใช้
ฮะ มึงไม่ต้องมาพูดมึงแอบยัดกัน
สติคุย
4-5 เดือนแล้วกูรู้ มึงรู้มึงก็รู้ว่ากูอยู่ตรงนี้มึงก็ยังเอากับมันมึงไปเล่นไพ่ด้วยกันแล้วมึงก็เย็ดกัน กูไปมึงก็ไม่ละอายมึงไม่ละอายใจกูถามมึงไม่ละอายใจเหรอ
อ่ะมึงถาม มึงถาม มึงถาม
มึงละอายใจไหมมึงเห็นหน้ากูมึงอายกูไหม
อ่ะมึงถามก็แค่นั้น
มึงไม่ถามกูถามมึงอะ
กูก็รู้ไงกูก็จะเลิกคบกับเขาเขาบอกเขาเลือกกูเออมึงก็ถามเขาดู
ฮะ ไอ้บางมึงมาได้ดิ
อ่ะมึงถามดูมึงถามต่อหน้าเลยก็กูก็ไม่ได้แคร์อยู่แล้วเลิกกูก็เลิก
มึงมาได้ดิไอ้บาง มึงเลือกมันใช่ไหมอีกะหรี่เนี่ย มึงไปไหน มึงลงมานี่ดิ
เรียกแกมาเลยก็แค่นั้นแหละ
มึงอายอะไรมึงออกไปจากบ้านเลยเดี๋ยวนี้ ถ้ามึงไม่ออกมึงตาย
กูไม่ออก แล้วมึงก็หยุด
ไม่ออกหรอก
มึงก็หยุดกลัว มึงว่ากลัวมึงเหรอ กลัวมึงเหรอ ไม่เอามึงกลัวมึงเหรอ ไม่เอา กูไม่ได้กลัวมึงเลยไม่เอา
มา มึงเลือกใคร
คนอย่างกูเหรอ
มึงตอบกู หื
มันเอาโทรศัพท์ตีมัน
มึงเลือกใคร มึงเลือกกูเลือกลูกหรือเลือกมัน
หายใจไม่ออก
ให้มึงตายไปเลย เอามีดมา
ไม่เอา
กูคิดอยู่แล้ว
มึงก็ปล่อยไม้ดิมึงมาเลย กูไม่กลัวมึงสักนิดเลยนี่
ไอ้บางมึงนี่เลวเนาะ ฮะ
หายใจไม่ออก
มึงนี่มันสมควรตายเนาะมึงเนี่ย
นี่
หายใจไม่ออก
หนูเรียกรถให้
เอาเลย
หนูเห็นกระเป๋าน้ำไหมลูก จะไปเอากระเป๋าก่อน เอากระเป๋าก่อนลูก จะเอากระเป๋ากู เดี๋ยวหอบ
เบสระวังรถชน มึงมันเลวไอ้เหี้ย มึงมันสมควรตายตายไปเลย
ไม่ได้มีอะไร
มึงพูดกับกูอีกอย่างหนึ่งแต่มึงก็เอามันมาอยู่ในบ้าน มึงพูดกับกูวันนั้นมึงพูดยังไง ฮะ มึงพูดกับกูยังไงไอ้บาง แจ้งเลยไปแจ้งมา แจ้งมาเลยกูจะรอมึงอยู่นี่ทั้งคู่แหละ กูจะรอมึงอยู่นี่มึงกลับมานะ ไม่งั้นมึงตาย
พี่ใจเย็น
มันมานานหรือยังอีเนี่ย
ฮะ ก็เห็นเขาไปไปมาใจเย็นๆพี่
เย็นๆใช่ไหม
ยังไงก็เห็นใจตัวเล็กสงสารมัน
อืมอ๋อเออพูดถึงตัวเล็กไปไหนแล้ววะ
เฮ้ยตัวเล็กไปไหนวะ อยู่ในบ้าน
อ๋ออยู่บ้านนะอ๋อ ตกใจด้วยหายไปไหนวะ
เป็นไง เป็นไงคนดีเป็นไง
ไอ้บิวมันบอก
ฮะ
ไม่ต้องแล้วเขาไป
ไล่กูออกจากบ้านกับลูกเห็นไหมชาวโลกจงฟังเลย ด่ากูทุกวันเจออีนมใหญ่อีนมใหญ่มันก็เพื่อนกู
เขาไปแล้ว
ฮะ คนดีขอให้มันตายวันตายพรุ่งกูจะรอตบมันอยู่เนี่ย กูแค้นใจนักมาท้ากู
ฮัลโหลค่ะ พี่ไม่ต้องมาแล้วค่ะพอดีเขาไปโรงพยาบาลแล้วค่ะ บอกพอดีเพื่อนเขาไปส่ง ล้างมือก่อน
ไอ้เหี้ยมานอนที่นอนกู มานอนที่นอนกูมาใช้ทุกอย่างของกู ทีวีกูที่นอนกูหมอนกูมุ้งกู ไล่กูออกจากบ้านไอ้ผัวสารเลวไอ้หน้าหี
อะไรอะ ไม่ตรงนี้
โดนไหม
โดนไหมโดน
ไม่เป็นไรนิดเดียวนิดเดียว
โดนตีไหม
ไม่โดน
โดนมันตีไหม
ไม่โดน
เนี่ยลูกมันเนี่ยโดนอีดอกนั้นตีไหม โดนขวดไหม เป็นไปได้ยังไงวะ กูแชร์เลย